พระปิดตาหลังแบบ หลวงปู่แก้ว สุทธิยาโน สำนักสงฆ์ป่าสมุนไพร เขาไม้แก้ว จังหวัดปราจีนบุรี หลวงปู่แก้ว พระเกจิดัง เมตตาพิมพ์มวลสาร ให้จัดสร้างวัตถุมงคล พระปิดตาหลังแบบ พร้อมกันนี้หลวงปู่แก้ว เมตตากดพิมพ์พระนำฤกษ์ด้วยตัวเอง รูปแบบพระมีมนต์เสน่ห์สวยงาม หลวงปู่เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยว และจะมีพิธีพุทธาภิเษกขึ้นในวันที่ 15 ตุลาคม 2565 รับพระหลังพุทธาภิเษก หลวงปู่แก้ว สุทธิยาโน สำนักสงฆ์ป่าสมุนไพร เขาไม้แก้ว จังหวัดปราจีนบุรี